สวัสดีครับ เจอกับผมแม็กกี้อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นสาระน่ารู้ และก็เทคนิคการขึ้นฟาดนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องยืดเส้นยืดสายหรือว่า warm up นะครับ warm up ธรรมดาไม่มีอะไรมาก เทคนิคการขึ้นฟาดก็ง่ายๆนะครับ หลักๆก็เป็นการเหวี่ยงตัว เหวี่ยงแขน เตะขาซ้ายขึ้นฟ้า แต่ต้องเตะตรงไปข้างหน้าแล้วก็ขึ้นฟ้านะครับ พยายามจำแล้วก็ก๊อปปี้การขึ้นฟาดของผมนะครับ เวลาที่เราจะไปขึ้นฟาดเราก็คิดตรงนั้นว่าเราต้องเตะขาไปข้างหน้าตรงๆขึ้นฟ้า แล้วก็เอียงตัวไปข้างหลัง พร้อมด้วยขาขวาส่งตัวขึ้นฟาด การตั้งฟาดเนี่ยครับ ถ้าเราตั้งไกลๆ มันก็จะขึ้นยากนิดนึง เพราะว่ามันคำนวณยากนะครับ และตัวเราก็จะหมุนไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเราตั้งใกล้ตัว มันก็จะขึ้นได้สวยนะครับ ที่บอกว่าสวยก็คือแบบเราจะหมุนเลย ตัวก็จะห้อยลง ลูกก็จะลงฝัง หลังจากฝึกหัดบนพื้นที่นุ่มจนมั่นใจแล้วว่าทำได้ แล้วก็ย้ายมาฝึกหัดบนพื้นที่แข็งกว่า เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราจะขึ้นเตะได้สูงขึ้น แล้วเวลาลงก็จะไม่มีการลื่น แรกๆก็จะเจ็บมือนิดหน่อย แต่ถ้าเราฝึกไปนานๆ มือเราก็จะด้าน เราก็จะไม่เจ็บมากเท่าไหร่ ถ้าเรากลัวหรือว่าไม่มั่นใจเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำให้ขึ้นฟาดแล้วก็หมุนให้ครบรอบก็พอนะครับ ลูกมันตกก็ให้มันตกไป ครั้งหน้าเอาใหม่ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เตะไม่โดนก็ไม่เป็นไร ขึ้นเตะให้ครบรอบก็พอ ผมก็เห็นหลายคนนะครับที่ใช้เสียงช่วยในการขึ้นฟาด เพราะบางครั้งเราไม่กล้าขึ้นฟาดนะครับ ฮึดสู้ขึ้นมานิดนึงใช้เสียงกลบกลืนความกลัวของเรานะครับ จะเห็นได้ว่าผมเตะไม่ค่อยแรงนะครับ ก็เป็นเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมาหลายเดือนแล้ว นี่ก็เพิ่งมาเล่นเป็นวันแรก เวลาฝึกก็ให้ฝึกจนเหนื่อยล้าเลยนะครับ คือร่างกายเหนื่อยล้าขาก็ล้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็พักยาวเลย พักจนกว่าร่างกายจะหายเป็นปกติ แล้วก็ค่อยกลับมาฝึกอีก ถ้าฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะรู้สึกได้เลยว่าร่างกายของเราจะฟื้นฟูได้เร็วขึ้น พักแค่วันสองวันก็คงจะหาย ถ้าถึงจุดนั้นแล้วก็หมายความว่าร่างกายเราฟิตนะครับ ถ้าแบบวันนี้ฝึกจนร่างกายเหนื่อยล้าสุดๆ พรุ่งนี้ตื่นมาร่างกายหายเป็นปกติ นี่แสดงว่าร่างกายเราฟิตมากๆนะครับ มันก็เป็นธรรมดานะครับ ถ้าเราฝึกจนเหนื่อยล้าแล้วเราก็คงขึ้นฟาดไม่ได้อีก ก็อย่างที่บอกไปให้พักนานๆจนกว่าร่างกายจะฟื้นฟู เวลาเรากลับมาฝึกอีกก็จะรู้สึกได้เลยว่าเรามีพละกำลังเพิ่มมากขึ้น โอเคครับ วันนี้ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ